สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครูดู ครูแชร์นะคะ ใน Ep.8 นี้มีชื่อตอนว่า We're not giving up จริงๆ ใน EP นี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะคะ มาจากหนังเรื่อง Riverdale ครูดูครูแชร์เป็นการที่ krubam มาแชร์ ประโยคภาษาอังกฤษจากหนังที่ครูดูนะคะ อันนี้บอกไว้เผื่อใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ยังไงเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้านี้ก็ไปตามดูได้ใน Ep.7 นะคะ คือ Ep.7 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพ่อของอาร์ชีที่เป็นตัวหลักของเรื่องอะค่ะ เป็นเด็กวัยรุ่นอะโดนรถชนที่อีกเมืองหนึ่งนะคะถ้าเราจำได้เนี่ยอาชีบอกว่าเราจะต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ เพราะตอนนี้นายอำเภอเขามาบอกว่าเขายังไม่เจอตัวคนร้ายใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยในตอนนี้นะคะ ตัวอาชีเนี่ยเขาก็เดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง เขาอยากจะไปรับศพพ่อเขาด้วยตัวเอง เสร็จแล้วเขาก็ไปติดต่อกับตำรวจที่โรงพักที่อีกเมืองหนึ่งอะค่ะ เริ่มต้นด้วยการพูดกับตำรวจว่า My dad was in an accident on the freeway yesterday ซึ่งมันแปลว่า พ่อของผมประสบอุบัติเหตุบนฟรีเวย์เมื่อวานนี้ My dad was in an accident คำว่า was in an accident ก็คือประสบอุบัติเหตุ on the freeway freeway เนี่ยตามความเข้าใจของ krubam นะคะ krubam เข้าใจว่าเป็นถนนที่วิ่งระหว่างเมืองอะค่ะที่เมืองนอกอะถนนที่แบบเขาวิ่งเร็วๆกันอะรถวิ่งเร็วๆระหว่างเมืองอะ freeway น่าจะเป็นถนนที่เขาไม่จำกัดความเร็วแบบนี้ค่ะon the freeway ก็คือเกิดอุบัติเหตุบน freeway yesterday เมื่อวานนี้ ตำรวจก็เลยบอกว่า I heard about that แปลว่า อ๋อ ฉันได้ยินเรื่องนี้มาแล้วแหละ heard ก็คือ hear แปลว่าได้ยินนะคะ I heard about that ก็คือเรื่องนี้ เสร็จแล้วตำรวจก็พูดต่อบอกว่า I'm sorry for your loss I'm sorry for your loss แปลว่า ฉันเสียใจด้วยนะ คือคำว่า I'm sorry คือแปลว่าฉันเสียใจ เป็นการแสดงความเสียใจอะค่ะ for your loss คำว่า loss มันแปลว่าการสูญเสีย ฉะนั้น I'm sorry for your loss ก็คือเสียใจด้วยนะสำหรับการสูญเสียของคุณแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเอาประโยคนี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะคะ เวลาที่ใครสูญเสียคนรักหรือคนในครอบครัวแล้วเราก็อยากจะไปแสดงความเสียใจแล้วก็ใช้ประโยคนี้นะคะ I'm sorry for your loss เสร็จแล้วอาชีก็ตอบว่า thank you ma'am thank you ma'am ก็คือตำรวจที่คุยด้วยเนี่ยเป็นตำรวจหญิง <laughs> ลืมบอกนะคะ เป็นตำรวจผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้คำว่า ma'am เหมือนกับแบบขอบคุณมากครับ คือ ma'am ก็คือเวลาคุยกับผู้หญิงอะค่ะที่เราให้เกียรติอะเหมือนถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะพูด sir sir แบบนี้เราอาจจะชิน sir นะคะ ส่วน ma'am ก็คือผู้หญิง เสร็จแล้วอาชีเขาก็ถามตำรวจนะคะ เขาถามว่า I was wondering if you found the person responsible yet ซึ่งประโยคนี้มันแปลว่า ผมอยากรู้ว่าคุณอะเจอคนที่ทำเรื่องนี้หรือยัง คือเจอคนที่ชนพ่อเขาหรือยัง คำว่า I was wondering wonder จริงๆ มันแปลว่าสงสัยคำว่า wonder นะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยชอบพูดว่า I was wondering ซึ่งมันแปลว่าผมสงสัยว่าผมอยากรู้ว่า you found ขอแปะ if ไว้ก่อนนะคะ you found found find found found แปลว่า พบหรือเจอค่ะ you found the person แปลว่าคน you found the person คุณได้เจอคน responsible แปลว่ารับผิดชอบอะค่ะ มันก็คือหมายถึงคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ คนที่ก่อเหตุอะ yet แปลว่ายัง ส่วน if ตรงนั้นแปลว่า หรือเปล่าหรือไม่ ในที่นี้ก็คือหรือยัง สรุปทั้งประโยคเนี่ยมันก็เลยแปลว่า ผมสงสัยว่าผมอยากรู้ว่า คุณอะเจอคนที่ก่อเหตุแล้วหรือยัง ตำรวจเลยตอบว่า We got a description of the car that hit your dad. ซึ่งมันหมายความว่าเราอะได้รายละเอียดของไอ้รถคันที่มันชนพ่อของคุณแล้วคำว่า we got get got ก็คือแปลว่าได้หรือมีอะค่ะ a description description แปลว่ารายละเอียด We got a description เราได้รายละเอียด of the car ก็คือของรถคันนั้น that hit your dad hit แปลว่าชนนะคะ ที่ that ก็คือที่ hit your dad ชนพ่อของคุณ แล้วตำรวจก็พูดต่อนะคะ ตำรวจบอกว่า the make and the model but no plate number. ตรงนี้มันหมายความว่า รู้ยี่ห้อรถและรู้รุ่นของรถและ แต่ว่าไม่รู้ป้ายทะเบียนรถ The make the make แปลว่ายี่ห้อก็ได้นะคะ ยี่ห้อรถอะ the model model ก็คือรุ่น รู้รุ่นรถแล้ว but no plate number plate number ก็คือป้ายทะเบียนรถนะคะ plate แปลว่าป้าย number ก็คือเลขเลขทะเบียนไม่รู้เลขทะเบียนรถ แล้วตำรวจก็พูดต่อว่า nothing yet but we're not giving up. Nothing แปลว่าไม่มีอะไรเลย nothing yet ก็คือยังไม่รู้อะไรเลย but we're not giving up แปลว่าแต่เราจะไม่ยอมแพ้ Nothing ไม่มีอะไร yet เลย ไม่มีอะไรเลย give up แปลว่ายอมแพ้นะคะ เหมือนเวลาเราฝึกภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะบอกว่า don't give up อย่ายอมแพ้นะ สมมติว่าคุณบอก ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะไม่ยอมแพ้กับการฝึกภาษา เราก็ใช้แบบนี้นะคะ I am not, I'm not giving up, I'm not giving up. ตำรวจบอก we're not giving up ก็คือพวกเราจะไม่ยอมแพ้หรอก เดี๋ยวเรายังไงเราก็จะต้องหาตัวคนผิดมาให้ได้แบบนี้ สรุปนะคะ เราก็จะมีคำศัพท์อย่างเช่น in an accident in an accident ก็คือประสบอุบัติเหตุ freeway freeway เราก็ได้เรียนรู้นะคะว่าเมืองนอกเขามีสิ่งที่เรียกว่า freeway ถนนวิ่งระหว่างเมืองที่มันไม่จำกัดความเร็วอะ loss การสูญเสีย ความสูญเสียนะคะ your loss ก็คือความสูญเสียของคุณ wonder wonder แปลว่าสงสัย แต่ว่าเขามักจะใช้ I was wondering ผมอยากรู้ ฉันอยากรู้ responsible responsible ก็คือรับผิดชอบ description รายละเอียด hit ชน the make ยี่ห้อ the model รุ่น plate number เลขทะเบียนที่อยู่บนป้ายทะเบียนรถนะคะ และ give up ล้มเลิกยอมแพ้ เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่ในครูดูครูแชร์นะคะ krubam ก็จะมาแชร์ประโยคจากหนังที่ดูเนี่ยแหละ ง่ายๆ ให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็ฟังสนุกสนุกจดประโยคจดคำศัพท์ออกมา แล้วก็ลองฝึกพูดฝึกทวนเล่นๆนะคะ จินตนาการตามหนังตามเรื่องที่ krubam ดูมา มันก็จะทำให้เราจำประโยคจำคำศัพท์ได้ โดยที่ไม่ต้องนั่งท่องนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ